991
นี่ก็แม่นนี่ก็แม่นเพิ่นบอกสี่โตแต่ว่าเพิ่นบอกเทียละโต
อืม
นี่เพิ่นบอกสี่โตสวดมนต์
ครับสวัสดีครับแม่อุดรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก FC ทุกคนเด้
ไม่เจอ
อมื้อนี้ร่มพัดร่มเพอปอมาหาแม่อุดร
<laughs> ไม่เจอกันนานนะแม่นะ
เดี๋ยว หายเงียบไปบ่นึกว่าบ่คิดฮอดแม่อุดรตั้งแต่เพิ่นเป็นไข้เบิดเฮียน
<laughs> เป็นไข้ครับแม่เป็นไข้ครับ
เป็นจืดเป็นจืด
เพิ่นไปจืดมาแต่ทางไหนบุเพิ่นบ่อยู่บ่เศร้าใด
ไปจืด
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อยู่บ่เศร้ายังกับเทวดาเฮ็ดให้เพิ่นจึกจึกไปบ้าน
จืดจืด
จืดจืด
จืด
ลืม
เลย
จืดจืดแม่ไม่ใช่จึกจึก
จึกจึก เรื่องแม่อุดรเลยตัวเพิ่นไข่ไข่โดดไข่อยู่หั่นละบ่ต้องเอามานำเด้บ่เอาเด้
อ้าว
มาเอาจ้า
บ่ปันเอาบ่แม่
มาเอาบ่เอาไปโดดไกลๆโดดอันจึกจึกเจ้าน่ะ
จังเศร้าไว้
จึกจึก
เอาไปปล่อยไปใช้ก็เอาไปโดดจึกจึกเจ้า เอา
เอา
เอ้า
หลอนแน่เนี่ยหมาเนี่ย
พูดมันเฮาขวดวิ่งมาพุ่นหมาจนเฮา
งวดที่แล้วเขาตัวไหนก็แม่
มาทีแล้วในจันจิราว่า89กับ 44
ครับ อื
อืมได้ทั้งบนทั้งล่าง
มเข้าบนล่างเลย
เขาบนล่างเลย
ครับผม
44นะบอกในกลุ่มมันเด้เขา44อยู่
ครับ
แต่ว่ามันหันบ่ดังระเบิดตันตัว
อืมมันคือบ่ดังระเบิด
มันคือไม่ดังระเบิดนะแม่
มันบ่ดังระเบิดแล้ว อันจึกจึกเขาบ่มา
<laughs>
จึกจึกข้าแต่อัน
ได้ซับใหม่ให้แม่อุดรนะ
ไข่แต่ป่วยอยู่หั่นล่ะจึกจึกเพิ่นน่ะ
<laughs>
เออ
ไม่ได้มาหาว่า
เออ
บัดนี้ทำไมเปลี่ยนแนวใหม่เลยแม่ทำไมมัดผม
เอาเทวดาเพิ่นเปลี่ยนใหม่ได้ปะ
ว่า เป็นยังไงแม่ทำไมถึงให้เปลี่ยนนะครับ
เพิ่นให้เปลี่ยนเพิ่นว่ามันบ่จึกจักเทื่อใด
เออ
คนบ่มาจักเทื่อใดว่าซั่นว่า
เปลี่ยนแนวใหม่
เปลี่ยนแนวใหม่
คือไม่ขอดังคนเดียวแล้ว
บ่ขอดังคนเดียวจักเทื่อแต่ว่าผ่านไปบ่ได้จักเทื่อมื้อนั้นก็จมให้เทวดาอยู่ แม่อุดรก็จมให้เทวดาอยู่
จมมาจากไหนแม่
มานี่เอาจมมาเขามาถ่ายทำเป็นหยังคือบ่ให้ดังระเบิดจักเทื่อมาดังเท่านี้บ่ก็เลยว่ามันค่าอีหยังก็เลยว่า
เออ เออ
บาดนี้มื้อนั้นก็เลยอันสวดอีหยังล่ะสวดข้ามปีน่ะ
ครับ
สวดข้ามปีก็เลยเป็น อันบอกบุญอีซี่ทุกคนน่ะนะ
ครับ
อยากถือเลขล่ะมาเด้อผู้ใดสิไปต่อยอด อันอยู่ในต้นมะนี่โคตรอยู่วัดน่ะนะต้นมะขามเป็นเฮ็ดเพราะไว้เขาก็เขียนชื่อแล้วก็พากันสวดจังซี่นะข้ามปี มาเฮ็ดเอาผู้ใดดวงบ่ดีก็ให้มาเฮ็ด แม่ก็ไปเขียนชื่อเพิ่นใส่ต้นอันนั้นเบิดทุกคนน่ะนะ
ครับ
บ้านนี้ลืมชื่อจันจิดา
นะ
วันนั้นเสียนใส่เบิดลืมชื่อจันจิดาผู้เดียว
เอาเรื่องไหนจังไปลืมซื้อเขาบาดนี้
ลืมชื่อจันจิดาก็ยังว่า
คือลูกเจ้าของแล้ว
อันนี้ฝันบ่แม่
เออ
เรื่องจริงบ่ได้ฝันบอกนึกว่าเขาไปนะนึกว่าจันจิดาไปเขาบ่ไปบ้านนี้
ว่าอ๋อ ครับ
เอ้ามันมาอยู่บ่มันคือบ่มาบ่มาเขียนชื่อใส่นะก็นึกว่าเขาเขียนชื่อแล้วแล้วเจ้าของก็เลยลืม ก็เลยอันเขียนแต่อันลูกไอ้ซี่ทุกคนน่ะนะเขาอัน เอาเงินมาทำบุญก็เลยเขียนคืนให้พระเจ้า
ครับผม
พระเจ้าก็ถือกันได้วันตะพื้ตะพื้ได้ล่ะเนาะ
อืม
จันจิดา
ก็พาเขียนมา
แต่คาเขียนมาน่ะ
อืม
ก็ถือตะพื้ตะพื้อยู่ บ้านนี้ก็เลยมาบ้านนี้ก็เลยว่าเจ้าของบ่ได้นอนนะสวดเมื่อคืนสอดแจ้งมันบ่ได้นอน
ครับ
บางก็เลยว่าในมือนั่นก็เลยว่าโอ้ยสิบ่สวดดอกเว้ยว่าซั่นท่านพระครูนั่นว่า ท่านพากันกลับไปเพิ่นบอกพวกไม่ออกกันนะ
อืม
ท่านพากันกลับไปให้ปฏิบัติคือเก่านั่นเด้อเพิ่นว่าให้สวดแต่ละคืนให้สวดเอาปฏิบัติเอาเพิ่นบอกไม่ออกทุกคนน่ะนะ
ครับ
มันก็เลยกลับมาหอดยามมื้อแลงมาเจ้าของเลยว่าโอ้ยเมื่อยเว้ยนอนซะก่อนดอกว่าซั่นเด้คิดไปคิดมาเพิ่นว่าบ่ให้นอนบาดให้สวดบัดนี้ ก็มานั่งสวดเพิ่นมาบอกว่าให้กะนั่งสวดนะสวดมนต์บาดสวดอิติปิโสน่ะ
อ่า
กำลังฮอดเครื่องกลางบ่สวดไปสวดมาอยู่หั่นน่ะ น้ำลูกประคำกำลังได้เครื่อง108นะกำลังได้เครื่องลูกประคำห้องมาบอกบัดนี้
ครับ
ห้องมาบอกแม่อุดรน่ะ เพิ่นเลยมาบอกเลย อย่าลืมเด้อเพิ่นว่า อัน59กับ69ระหว่างสี่นะ
ใครบอกแม่
เทวดา
บอกว่าตัวไหนนะครับ
59กับ69
โอ้
บาดนี้อันแม่น่ะก็น้ำหนึ่งแม่นบ่
ครับ
แม่ก็เลยเอาก็เลยมาตีกับจันจิดานั่นน่ะแม่ก็เลยว่า5 9 6 9มันเป็นเด็กสี่ตัวได้ว่าทางซี่บอกกับจันจิดา
อื ม ครับ
บ้านแม่ก็เลยตีว่า นี่สิเป็นจังซี่บ่จันจิดาคันเป็นสามตัวเฮามาตีใส่กันจับใส่กันวางสินะ
ครับ
จับใส่กันว่า5 9 6 5 9 6บอกแม่ก็เลยว่าจังซี่หรือสิเป็น6โอ้ย9 6 9บอกว่าจังซี่
ครับ
บ้านนี้หน้าแม่นั่นซื้อน้อยว่าท่านไหนว่าน่ะ ก็เลยว่าเอา991นี่บ่วางซี่นะ
อื
แล้วเว้ากันจังซี่แหม
ม ครับผม
คันแม่ตีกับสองตัวน่ะเพิ่นก็ว่า59 69เห็นบ่
ครับ
เฮามาจับใส่กันจังซี่นะแม่กับน้ำหนึ่ง เลยตีว่าจังซี่บ้านนี้ เว้ากันกับจันจิดา บ้านนี้จันจิดาเอาก็แล้วแต่แม่ได้เพิ่นให้จังซี่ได้ว่าซั่นขึ้นฮอดอยู่แขนบ้านนี้
อืม
ขึ้นฮอดอยู่หน้า
ตัวไหนแม่ตัวไหนตัวไหนครับ
บ้านนี้ ฮะ
ที่ขึ้นอยู่หน้าตัวไหนครับแม่
ขึ้นอยู่หน้าน่ะมันเป็นเด็กศูนย์แม่นบ่จันจิดา
0 กับ 7
มันเป็นเด็กศูนย์กับเกต
ครับ
อันมื้อนั้นมันหวยอันนั่นเนาะ มื้อนั้นมันหวยอันนั้นแม่นบ่จันจิดา
น้อยน้อย
น้อยน้อยกับลาวแหม
อืม
มันดอกเพิ่นก็ขึ้นอยู่หน้าน่ะศูนย์กับเกตพอดีจันจิดาน่ะโทรมาแม่มื้อนี้สิไปหาแม่ได้เพิ่นว่า เอ้ามาจังไดบาดเอ้าก็ไปทายแม่ตัวเพิ่นว่า เออมาโลดมาโลดว่าซั่นแม่ว่านะ
ได้เลขแล้ว
ได้เลขแล้วได้แล้วเด้อเพิ่นมาให้แล้วว่าซั่นว่า
อืม
ห้องให้เบิดคืนน่ะล่ะในเมื่อคืนนั่นมันก็มาออกอยู่แขนนี่เนาะจันจิราก็มาออกอยู่แขนนี่ก็จันจิราเห็นน่ะก็เป็น96คือเก่า
ครับ อืม
แต่ว่าอยู่นี่อยู่แก้มนี่มันเป็น007บ้านไปเบิ่งอยู่ต้นมะม่วงบ้านนี่
ครับ
ไปเบิ่งอยู่ต้นมะม่วงมันก็เป็นอันผู้นึงเห็นน่ะผู้นึงเพิ่นเห็นมาเพิ่นก็ว่าเป็น แม่หนูเห็นอยู่ต้นมะม่วงน่ะหนูเห็นเป็น917เพิ่นว่า
แล้ว
เอซี่น่ะโทรมา
แล้วสรุปเป็นรัฐบาลงวดนี้เป็นตัวไหนครับแม่เป็นตัวไหนครับผม
เป็นรัฐบาลงวดนี้ ก็เป็นที่แม่เฮ็ดเบ้านี่ติ แม่บ่ได้ฝันนี่แม่
9991
991 กับ
ครับแล้วก็59
59กับ 69
69 อันนี้คือรัฐบาลใช่ไหมครับแม่
รัฐบาลแล้วก็99 แม่ก็ได้ตีว่าเก้ามันหลายตัวมันก็สิเป็น 99นำบ่สินะ
99 เนาะ อื ม ครับครับ
ก็ได้อีซี่อิหยังก็พิจารณา
ครับ
เพิ่นเลยว่าเขาคักๆตัวเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นตะโกนบอกเลยบอกครับแม่
ตะโกนบอกเลย
โอ้
ตะโกนบอกแม่เลยนะ
เทวดานะครับ
เทวดานะแม่ก็สวดอิติปิโสน่ะล่ะ
ได้ยินชัดเจนเลยเหรอครับแม่
สวดไปสวดไป ชัดเจน
อื
เขาอยู่หรอกเพิ่นว่า
ม เนอะ
อันตัวนี้ล่ะเขาอยู่หรอกเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นบอกแม่น่ะแต่ว่าแม่ก็บอกกับเพิ่นแต่ว่าคิดแม่บอกกับเพิ่นเด้
ครับ ครับ
แม่ก็นั่งบอกกับเพิ่นคิดบอกกับเพิ่นแต่ว่าร้านก็ เล่นโทรศัพท์อยู่หั่นน่ะแม่ก็คิดบอกกับเพิ่นกับเทวดาน่ะ
ครับผม
แม่นตัวนี้อีหลีบ่แม่ว่า
อื
แม่เทอันพ่อเทวดาก็เลยว่าเขาคักๆตัว
ม
เอาไปลอง
เพิ่นว่า
เอาไปเป็นห่วง
ไหนแม่ยก โชว์ดูให้ดูหน่อยครับแม่ครับ
ดึงไว้บ่ยกไว้
ตัวที่ ครับของแม่อุดรนะครับเทวดามาร้องบอกตอนขณะสวดมนต์เนาะแม่เนาะ
น่ะ แม่น แม่นสวดมนต์น่ะก็บ่น่าเชื่อได้แม่อุดรก็ฟังอยู่
ครับผม 991 ครับมันมีสิทธิ์
แล้วคิดก็เว้ากันกับเพิ่น
แม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบบ661 66อย่างนี้ได้ไหมครับแม่
นี่ล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเด็กเก่าดังคนเพิ่นว่าเด็กเก่ามันก็คือเด็กเก่าเพิ่นว่า
มันจะมาเป็นหกจังได
มันสิเป็นเด็กหกจังไดเพิ่นว่า
มันมีโอกาสมาได้ไหม
มันก็มาได้ถ้าเป็นเฮาน่ะมันมาได้แต่
อ่าใช่ไหม
ลอยลอยไป
ว่าคนอื่นน่ะเพิ่นว่า
ก็ แล้วแต่ FC เนาะ
ก็แล้วแต่อีซี่เพิ่นว่าเลข 8มันก็คือเลข 8มันบ่คือเลขอื่นเพิ่นว่า
ครับ ใช่มันเคยมา ครับมันเคยมา
ก็สร้างเพิ่นของเพิ่นของเฮามันมา
ครับผมมันเคยมานะแม่เนาะตามลัทธิเรา
แม่น แม่น แม่นตามหน้าที่เรา
นะครับ ใช่
ที่เราว่าเข้ามาเฮาว่าตัวไหนก็สิเป็นตัวนั้นน่ะ
ครับแม่
เอา เห็นบ่ทางไหนเห็นบ่
สำหรับ เห็นแล้วครับแม่เห็นแล้วครับ
อันนี้เห็นบ่นะขี้
เก้า
เมาแต่จึกจึกจึกอยู่หั่นเลยเจ้า
<laughs> จึกจึกจึก
เลขงามแม่
จึกจึกจึกเอาให้ดังระเบิดเด้อนะขี้เอ้ยเอา
เป็นแนวทางนะครับของแม่อุดรเนาะ
อัน อย่างกับน้องเห็นบ่
ค่ะ เห็นอยู่จ้ะ
เห็นบ่ตำน่ะ
จึกจึกจึกผมแม่
แม่จึกจึกพากันจึกเบิดบ้านนั่นแหละ
<laughs>
ว่าอยากมาหาแม่อุดรจึกจึกอยู่เบิดบ้าน
ก็เลยไม่ได้ดังกับเขาเลย
แม่ไปเจอก็เบิดบ้าน
แม่น เห็นให้ดังเด้องวดนี่น่ะ
เออ
เออมื้อนี้ลมพัดลมเพมามื้อนี้
เอาจึกจึกนะ
เป็นจังได
เออ
มีแต่ไปจึกจึก
งวดนี้แม่สิดังแมันบ่
ดูแต่งตัวเต็มยศเลยวันนี้
แม่นก็สิดังตัวมื้อนี้น่ะแม่น เห็นบ่อันแนว
แม่มักตัวใด
เห็นครับเห็นครับ
ฮะ
แม่มักตัวใด
แม่ก็มักนี่ล่ะนี่ล่ะ5969 911นี่ล่ะมันกับเลขบ่หลายตัวดอก
แม่มักสุดน่าจะเป็น5969แม่นบ่
สองตัว5969แต่ว่าสามตัวน่ะแม่จับแม่ใส่แม่น้อยนะ แม่ก็คือแม่น้อยแม่นบอกก็เป็นหนึ่งน้ำหนึ่งถ้าน้ำสี่ก็ได้แต่ว่าหันเอาแต่น้ำหนึ่ง ใจปะ